สวัสดีค่ะ
เอ้า วันผู้ใด
แม่ยายดักแด้ชาแนลเด้อค่ะ ดักแด้ชาแนลนะคะ
โอ้ ชื่อช่อง
เอ้า เป็นจังใดมื้อนี้เฮาอะเพิ่ง
สิพามาเบิ่งซุมโฆษกปฐมกับพ่อใหญ่เผิง
บ่ทันกระเตื้องปานใดก็เลย
ตอดปวด
มีหามื้อพี่น้องก็บ่ติดตามผม เพิ่นคือจังบ่ฮู้จักผม
เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังซะมาเฮ็ดคุกๆ ขุ่นๆ อยู่แท้ ไปเบิ่งกันน่ะ
เอามันคนละช่อง
บัดนี้หัวหน้าก็มาคุมซ้อมตลกแม่ มื้อเช้านี้มันเล่นอยู่หยัง
ก็นี่ล่ะ
หัวหน้าลาหมด เฮ็ดจังได๋ล่ะเบนเฮาบัดนี้ เอาเด้อ ผมหมดแล้วเด้ หัวหน้าบอกให้ซ้อมตลกแม่
บ่ยากดอกเรื่องตลก
เอ้า
อีหลีบ่ได้ยาก
ตลกบ่ยาก แต่ว่าเล่นตลกนี่มันยาก
เพราะว่าตลกอันเฮาตลกในกลุ่มปิดมันบ่แม่นเวทีใหญ่ บ่แม่นอันนั้น มันเล่นง่าย
น้องขึ้นยากแท้ๆ เด้
บ่ยาก
ผู้อื่นอาจสิหัวอยู่ แต่ว่าดาบสอนี่แหล้วนะ บ่หัวไผง่ายเด้
เราบ่มีหัว
เอ้า วาง
เล่นปึก
บ่แม่นดิ
จังซั่นแล้ว
เอาเฮ็ดจังได๋ เอามื้อนี้ เอาตกลงกัน เฮ็ดจังได๋ ป้าไปหาดาบสอคุยกันรู้เรื่อง
ยังหาดาบสอ
หาดาบสอเลย
คุยให้รู้เรื่องรู้ราว
เป็นกันตัว เฮ็ดจังได๋มันจำเป็นเลย
อยากให้ดี อยากให้มาตรฐานหลาย แล้วเบิ่งยอดคนเขาเบิ่งว่าซั่น
เสียเวลาเว้ากันแล้วรู้เรื่อง ผมสิซ้อมอยู่ เสี่ยวเรื่องใดเราหาเรื่องมา
เสี่ยวเรื่องใดก็เอาเป็นเรื่องเป็นราว
เอามาอย่าลืมเด้อพี่น้องครับ ฝากติดตาม
มันว่าดีว่าดีมันสำคัญอยู่กับคนซื้อบัตรเขาเบิ่ง ตอนนี้เขาสิเบิ่งแนวใด ซุมื้อนี้คนซื้อบัตรเขาเบิ่งน่ะ คันบ่แม่นเป็นบ้าเป็นบอเขาบ่เบิ่งให้ดิ ใครแน่แต่ถ่ายคลิปผีบ้าไปซั่นดิ
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
แม่ยังเอ่ย แม่ยังเอ่ย
เบิ่งก่อน
ของดีคนอาจสิบ่ค่อยนิยม
เพิ่นมาหยัง
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งป้ายก่อน
ป้ายหยัง
เป็นหยังอีกแล้ว มาพ้อไผอีกอะ
หมอดูไหม
หมอดูไหมได้เลย
เอ้า
หมอ
อ่านเนี่ย
หอหีบ มอม้า สระอ ดอเด็ก สระอู สระไอ มอม้า มอม้า หอหีบ มอม้า
เป็นหยัง
หมอดูไหม
โอ้ย
อันเนาะ เขียนเริ่มต้นก็บ่ถืกนะ เอ้ย หมอดูหยัง จบ ป.ใดบุ
เล่ม
เริ่มต้น
เล่มต้นที่ 19 บาท
ให้เธอบอกว่าเลียที่ต้นที่ 19
โอ้
เกียบไปตัวนั้นน่ะ คันมียอยักษ์เข้ามาแล้วเรียบร้อยแล้ว เลียมมันได้นั่น
เอา ถือมายังไง
โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลง
ถือมา
เป็นหวัดนี่
เอา มันแก้หวัดได้บ่
เอาวิกเนาะ
โอ้ วิก
นี่ก็เจ้าพ่อ อันนี้เจ้าพ่อมุกด้วยนี่
เออ
เพิงตอดปวดนี่
มุกอยู่ มุกแปลก
ลางอันน่ะในขุดหาอยู่สามมื้อสามคืน ปันขุดน้ำมันจังพ้อมุก
เอ้า
มาจังได๋มา
เห็นบ่ซั่น เห็นบ่ซั่น
ก็กราบกราบไหว้ไหว้
คน
เอาละละ โอ้
คนตากเขา ตากเขาอยู่หนทางเห็นบ่
เออ
คนตากเขาอยู่หนทางรถตำกัน
เออ
โอ้
ตากอยู่ขอนแก่นพี้เด้
เออ
แทนที่จะไปโทษคนขอนแก่นพุ้น ไปโทษคนตากพุ้น
นั่น จังซั่น เอ้า ไปอีกแล้ว
คนตาก
คนตาก ตากแม่สอดพุ้นน่ะ โอ้ย
มุก มุก
มุก แกงว่า
เดี๋ยว
พอดิดนี่มืดตึบ เฒ่าดิดมืดตึบเลย คนตาก คนตากมืดตึบ
ถามเนี่ย
บ้านนี้คันผู้เขาเข้าใจ ผู้ในวันไปภาคเหนืออีกเด้อบัด
เออ
น่าน
จังหวัด โอ้ มุก
น่านอีก เอามุกอีกแล้ว
โอ้ย ข่อยบ่สู้เจ้า
บ่สู้บ่
เพราะว่าข่อยก็อยู่ภาคเหนือ
แพ้มุกแล้ว แพ้มุกแล้ว
แพ้
โอ้
อิ๊ว ได้ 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 ได้
ไปอำเภอนั่นเด้อ ยังคอยอยู่เย็นเป็นสุข
อำเภอ
จังหวัดตากนี่ละ
อำเภออะไร
ไปอำเภอนั่นแล้ว เจ้าสิพ้อความสงบสุข เจ้าสิสบายเลย
อยู่ไส
อำเภอพบพระ
โอ้ โอ้
โอ้
พบพระอยู่จังหวัดกาญบ่
จังหวัดตากครับ
เออ
แต่ว่า
ไม่หยังเนาะ จะไปหายิงหนูที่ไหนเนาะ แม่งนั่น
อันนั้นแหม อัน
อันนี้มันเป็นยังไงนี่ เป็นไงนี่
ปล่อยเลยหลง
เอาแล้ว เอาแล้ว
กดให้ไหม กดให้ไหม
บังกล้อง
ไม่มีพื้นที่จัดเก็บแล้วครับ
อ้าว
เต็มแล้ว
แล้วครับ เหลือของผมเดี๋ยวผมส่งให้
คลิปไหนที่พ่อลง YouTube แล้ว
เออ แต่ต้องลบ ลบก่อน
โอ้ยเนาะ เสียผู้อื่นหมดเลยบัดนี้
เสียไปเลยบันบังครับมัน เอามา
เจ้ ไม่ ไม่เจ้
ยกเลิกบ่
อย่าเป่ามาไปอยู่ของเก่าก่อน
ล้างให้หมดได้ไงเนี่ย
เจ้าลบอันเก่าออก
พูดจำไปได้พูดก็ได้
ลบวิดีโอเก่าเจ้าลบออกเบิดซะก่อน
ไปไปนี่
เลยบ่แล้วบ่ทั่ว แผนกมาก่อกวนเอาแล้ว ลุยหลุดโลกได้ห่อข้าวเป่ามาอีกแล้ว
สามเคียงร้อย
แค้นเงิน อบต.
แค้นเงิน อบต.
มื้อวานเนี่ยได้เป็นกรรมการพี่น้องเอ้ย ตีนคิงก็บ่ได้ ใส่บัตรเทอเลือนั่งขาขึ้นหา อ๋อ ก็เป็นกรรมการนะเนาะ
ลบ ลบ ขอเป็นไฟล์วิดีโอที่พ่อลงแล้วครับ
ซุ่มอัดมาแล้วได้บ่นี่
เลือกคนที่ไว้ใจที่สุดไปเป็นกรรมการ
ได้ครับ
เอาไปลง เอาไปลง อัน เอาไปลง
เจ้าน่าไว้ใจกว่าหมู่
ได้ครับ
เออ บ่ไปได้นะ
ที่นั่งตัดของเจ้าผู้เดียวเลยพอเป็นตลาด
โอ้ โอ้